แอปฟินนิกซ์สมัครได้ทุกอาชีพไม่ต้องค้ำ อนุมัติตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท มาดูวิธีสมัครกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากู้เงินในแอปฟินนิกซ์กันค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักแอปฟินนิกซ์คือแอปอะไร แอปนี้เป็นแอปกู้เงินที่ถูกกฎหมาย โดยบริษัทมันนิกจำกัด ท่านที่จะสมัครต้องเปิดบัญชีไทยพาณิชย์ก่อนค่ะ เพราะต้องใช้รับเงินและยืนยันตัวตนผ่านแอป เอส ซี บี Easy สมัครได้ทุกอาชีพไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ ไม่เสียค่าสมัครหรือค่าเอกสาร อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะวงเงินอนุมัติตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท ส่วนใครจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับทางสินเชื่อพิจารณาค่ะ เมื่อทราบรายละเอียดของสินเชื่อฟินิกซ์แล้วมาสมัครสินเชื่อทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง มาเริ่มดาวน์โหลดแอปฟินิกซ์ให้ท่านเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ในช่องค้นหาพิมพ์ฟินิกซ์โดยให้ท่านสังเกตโลโก้ของแอปจะเป็นแบบนี้ แล้วให้ท่านกดปุ่มรับหรือติดตั้งแอปค่ะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อดาวน์โหลดแล้วให้เปิดแอปฟินิกซ์ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ท่านกดปุ่มสมัครเลย ขั้นตอนที่สี่ จะเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนสมัครใช้งาน ช่องแรกให้ท่านใส่เบอร์มือถือ และกดขอรหัส โอ ที พี ระบบจะให้ท่านกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขของแอปก่อน เพื่อไปยังหน้านโยบายการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล ให้ท่านกดยอมรับอีกครั้งค่ะ เมื่อได้รับรหัส โอ ที พี แล้วให้ท่านนำรหัส โอ ที พี หก ตัวในข้อความมาใส่ในช่องนี้แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ ขั้นตอนที่ห้า จะเข้ามายังหน้าที่ให้ใส่ข้อมูลในบัตรประชาชนของท่าน ช่องแรกให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก พิมพ์ต่อกันไม่ต้องใส่ขีดค่ะ ช่องที่สอง ให้พิมพ์วันเดือนปีเกิด วิธีการพิมพ์ให้พิมพ์วันเกิดสองหลัก เดือนเกิดสองหลัก และพศเกิดสี่หลัก ตัวอย่างตามภาพค่ะ ขั้นตอนที่หก จะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านแอป เอส ซี บี Easy กดปุ่มเริ่มการยืนยันตัวตนค่ะ ระบบจะให้ท่านเปิดแอป เอส ซี บี Easy กดปุ่มเปิดค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านใส่รหัส หก ตัว เพื่อเปิดแอป เอส ซี บี Easy แอป Finnix จะให้ท่านกดปุ่มอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ที่ให้ไว้กับธนาคาร ซึ่งท่านสามารถอ่านรายละเอียดก่อน แล้วกดปุ่มอนุญาต หน้าจอจะเด้งมาที่หน้าเริ่มการยืนยันตัวตน กดปุ่มนี้อีกครั้งค่ะ ต่อไปให้ท่านตั้งรหัสพินหกหลัก เพื่อเข้าแอป Finnix ในครั้งต่อไป และให้ท่านใส่รหัสพินหกหลักอีกครั้ง ให้เหมือนครั้งแรก แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด เมื่อท่านยืนยันตัวตนและตั้งรหัสพินหกหลักสำเร็จ ท่านจะสมัครสินเชื่อได้แล้วค่ะ ให้ท่านกดปุ่มสมัครเลย เพื่อไปยังขั้นตอนสมัครสินเชื่อค่ะ ขั้นตอนที่แปด ในขั้นตอนการสมัครสินเชื่อจะไม่ยากค่ะ เพราะเป็นข้อมูลของเรา โดยเริ่มจากข้อมูลตามบัตรประชาชน จะให้ท่านใส่คำนำหน้า ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก วันหมดอายุของบัตร และเลขหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก เมื่อใส่ข้อมูลครบทุกช่องแล้วให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ เก้า ในหน้าต่อมาให้ท่านใส่ข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม โดยจะแบ่งเป็น ห้า ส่วน ได้แก่ หนึ่ง ที่อยู่ปัจจุบัน ในช่องนี้ถ้าท่านมีการเปลี่ยนที่อยู่ปัจจุบัน ให้พิมพ์ที่อยู่ใหม่ได้เลยค่ะ สอง เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชน ถ้าเหมือนกับที่อยู่ตามบัตรก็ให้ติ๊กในวงกลม ถ้าเป็นคนละที่ให้พิมพ์ที่อยู่ลงไปในช่องนี้ค่ะ สาม จะเป็นข้อมูลการติดต่อ ในส่วนนี้ท่านไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ ให้เลือกในตัวเลือก ซึ่งได้แก่ อีเมล ระดับการศึกษาสูงสุด สถานภาพ จำนวนคนที่ต้องดูแล และเหตุผลในการสมัครสินเชื่อ สี่ เป็นข้อมูลรายได้ ในส่วนนี้จะมีในตัวเลือก ให้ท่านเลือกอาชีพและสาขาอาชีพ ส่วนช่องที่ต้องพิมพ์เองจะมีชื่อสถานที่ทำงาน และเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงาน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ห้า ช่องสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นที่อยู่สถานที่ทำงาน ให้ท่านติ๊กในวงกลมว่าสถานที่ทำงานเหมือนที่อยู่ตามบัตรประชาชน หรือเหมือนที่อยู่ปัจจุบัน หรือเป็นที่อยู่อื่นๆ เมื่อท่านใส่ครบทั้งห้าส่วนแล้วให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ สิบ หน้านี้ให้ท่านใส่ข้อมูลบุคคลที่สามารถติดต่อได้จำนวนสองคนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด ในขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ เพราะทางสินเชื่อจะให้ท่านอัปโหลด statement เพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้รับวงเงินสูงขึ้น ในช่องแรกให้ท่านเลือกว่าใช้ธนาคารอะไรรับเงินเดือน หรือถ้าไม่มีเงินเดือนจะเป็นบัญชีที่มีเงินเข้าเงินออก ที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำก็ได้ค่ะ เมื่อท่านเลือกธนาคารไหน ระบบจะให้ท่านอัปโหลด statement ย้อนหลัง หก เดือน ตอนนี้จะสามารถอัปโหลด statement ได้ หก ธนาคารคือ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กสิกรไทย กรุงศรีอยุธยา ทหารไทย และออมสินค่ะ หากต้องการเพิ่ม statement หลายๆ ธนาคาร เพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้รับวงเงินที่สูงขึ้น ให้ท่านเลื่อนปุ่มนี้มาด้านขวา แล้วกดเพิ่ม statement ได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่ม statement เสร็จแล้วให้กดปุ่มเชื่อมต่อเลย เพื่อเชื่อมต่อกับแอป เอส ซี บี Easy ค่ะ หน้าจอจะแสดงเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดของท่าน ให้ท่านติ๊กในวงกลมว่าท่านได้อ่านและยอมรับ แล้วกดปุ่มเชื่อมต่อบัญชีค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านกดเพื่อรับรหัส โอ ที พี และนำรหัส โอ ที พี หก ตัวมาใส่ในช่องนี้ แล้วกดยืนยันค่ะ ระบบจะให้ท่านใส่รหัส หก หลัก เพื่อเชื่อมต่อแอป เอส ซี บี Easy แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ จะเข้ามายังหน้านี้อีกครั้ง แปลว่าท่านเชื่อมโยงแอป เอส ซี บี Easy เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ สิบสอง จะเข้ามาที่หน้าสิทธิ์การเข้าถึงอุปกรณ์ จะมี pop-up ขึ้นมาให้ท่านอ่านแล้วกดตกลงค่ะ แล้วระบบจะให้เชื่อมต่อกับรายชื่อติดต่อในโทรศัพท์ของท่าน ให้ท่านกดปุ่มเชื่อมต่อเลย จะมี pop-up ถามว่าฟินนิกต้องการเข้าถึงรายชื่อของคุณ ให้กดปุ่มตกลง ในช่องต่อมาจะเป็นการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง หากท่านยังไม่ได้เปิดที่ตั้งในโทรศัพท์ ให้เปิดก่อนแล้วเข้าแอปอีกครั้งเพื่อเชื่อมต่อค่ะ ท่านต้องกดเชื่อมต่อให้ครบทั้งสองช่องจึงจะไปยังขั้นตอนต่อไปได้ แล้วให้ท่านกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ สิบสาม จะเป็นการสรุปข้อมูลของท่านให้ท่านตรวจสอบอีกครั้ง และเลื่อนลงมาด้านล่าง เป็นข้อตกลงและคำรับรองในการสมัครขอใช้สินเชื่อ ให้ท่านติ๊กถูกในวงกลมค่ะ ส่วนความยินยอมในข้ออื่นให้ท่านอ่านก่อน แล้วแต่ว่าท่านจะยินยอมหรือไม่ยินยอม สามช่องนี้จะไม่มีผลในการอนุมัติสินเชื่อค่ะ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแจ้งว่าท่านได้รับวงเงินหรือไม่ แล้วได้รับเท่าไหร่ หากท่านต้องการกู้ให้กดปุ่มทำรายการต่อ โดยสามารถกู้ได้ขั้นต่ำ สองพัน บาท สูงสุดไม่เกินวงเงินที่ได้รับมา และเลือกการจ่ายว่าจะจ่ายเท่าไหร่ โดยดูตัวอย่างได้ตามแผน เอ บี ซี ดี ผ่อนได้นานสุด สิบสอง เดือน ถ้าต้องการขอสินเชื่อเลยให้ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และติ๊กถูกว่าท่านได้อ่าน และตกลงทำสัญญาสินเชื่อ แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ รอประมาณ ห้า นาทีท่านจะได้ทราบผลว่าท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อหรือไม่ หากไม่ได้รับสินเชื่อ ให้ท่านกดขอสินเชื่อได้อีกครั้งหลังจาก สิบห้า วันค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนกู้เงินในแอปฟินนิกซ์ทั้งหมดที่อัปเดตล่าสุดเดือนกรกฎาคม มีหลายท่านที่เคยกู้และกู้ได้จริง หากมีความจำเป็นต้องใช้เงิน สินเชื่อตัวนี้อาจจะพอช่วยท่านได้บ้าง ขอให้ใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ เพราะถ้าจ่ายไม่ไหวอาจจะเกิดปัญหากับข้อมูลเครดิตของท่านได้ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินเชื่อฟินนิกซ์สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และหากมีสินเชื่อใหม่ๆ ท่านจะได้ทราบก่อนใครถ้ากดติดตามช่องนี้ไว้ค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งกับสินเชื่อตัวต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ